คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้กันใช่ไหมคะ เวลาที่คุณต้องไปนั่งฟังอาจารย์สอนในห้อง และคุณต้องนั่งบนเก้าอี้เลคเชอร์ที่แสนจะธรรมดา แต่คุณกลับพบว่า คุณไม่สามารถที่จะหยิบ iPad หยิบหนังสือหลาย ๆ เล่ม หยิบพจนานุกรมหลาย ๆ เล่ม และชีตหลาย ๆ แผ่นขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะได้ แม้กระทั่งหยิบทุก ๆ อย่างออกมาวางไว้บนโต๊ะพร้อม ๆ กัน หรือแม้แต่แก้วกาแฟ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะเอาวางไว้บนโต๊ะได้เลยอะ ดิฉันขอแนะนำ ETTABLE อุปกรณ์เสริมที่ใช่สำหรับเก้าอี้เลคเชอร์ที่จะมาตอบโจทย์ในทุกๆปัญหาของทุกๆท่านได้ค่ะ Product ของเรานะคะ เหมาะสำหรับนักเรียน นักศึกษา สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 5 กิโลกรัมค่ะ เชือกตาข่ายนะคะ มีความเหนียวหนึบ ยืดหยุ่น แข็งแรง ยึดติดกับสิ่งของได้ไม่มีหลุดค่ะ และสินค้าของเรานะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าแฟชั่นพกพาอีกด้วยค่ะ อย่าลืมมาเพิ่มพื้นที่ในการเรียนรู้กันเยอะๆนะคะ